การซักผ้า ตากผ้า การซักผ้า อุปกรณ์มี หนึ่ง กะละมัง สอง ผงซักฟอก สาม น้ำสะอาด สี่ เสื้อผ้าที่ใส่แล้ว ห้า ไม้แขวนผ้า ไม้หนีบผ้า และ หก ราวตากผ้า ขั้นตอนที่หนึ่ง แยกชนิดผ้า เช่น ผ้าสีขาวออกจากผ้าสี ขั้นตอนที่สอง เปิดน้ำลงในอ่างให้พอดีกับปริมาณผ้า ขั้นตอนที่สาม ใส่ผงซักฟอกลงในน้ำ ปริมาณที่เหมาะสมกับเสื้อผ้า ใช้มือตีผงซักฟอกให้ละลายจนเกิดฟอง ขั้นตอนที่สี่ แช่ผ้าทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที ขั้นตอนที่ห้า ใช้มือสองข้างขยี้ผ้าทีละชิ้นให้ทั่ว ขยี้เน้นๆตรง คอเสื้อ รักแร้ แขนเสื้อ ข้อศอก ชายเสื้อ และจุดที่มีรอยเปื้อน บิดผ้าออกจากกะละมัง เพื่อนำไปล้างน้ำสะอาด ขั้นตอนที่หก ล้างออกด้วยน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้ง จนกว่าฟองจะออกหมด ขั้นตอนที่เจ็ด บีบหรือบิดน้ำออกจากผ้า แล้วนำใส่ตะกร้าเพื่อนำไปตาก การตากผ้า ขั้นตอนที่หนึ่ง สะบัดผ้า สองถึงสาม ครั้งก่อนตาก เพื่อให้น้ำส่วนเกินออก ป้องกันรอยยับของผ้า ขั้นตอนที่สอง นำเสื้อผ้าใส่ไม้แขวนผ้า นำไปตากในราวตากผ้า ตากแดดให้แห้ง ความรู้เพิ่มเติม นักเรียนและผู้ปกครองคะ การซักผ้าด้วยมือ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดน้ำ เราควรนำน้ำสุดท้ายของการซักผ้า ไปรดน้ำต้นไม้กันนะคะ คำศัพท์ภาษามือ คำที่หนึ่ง ผงซักฟอก ผงซักฟอก คำที่สอง ขยี้ผ้า ขยี้ผ้า คำที่สาม สะบัดผ้า สะบัดผ้า